Hello นี่ก็คือผลของ เม็ดของอะโวคาโดที่เราทานเสร็จ เราก็จะนำเข้ามา แบบนี้ค่ะ นี่ มาฝังไว้ในดิน แล้วก็มาฝังไว้ในดินแบบนี้ แล้วเขาก็จะเริ่มเติบโตสูงใหญ่ ขึ้นมา จนจะถึง ชั้นสอง แบบนี้ แล้วเรามานับกันว่า อะโวคาโดที่เราหม่ำเสร็จเนี่ย เราปลูกเขาได้ทั้งหมดกี่ต้น นี่คือต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง ที่ใช้เวลาปลูก นานเหมือนกันนะ กว่าเขาจะขึ้นมาขนาดนี้ได้ เขาไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะ แต่นี่คิดว่าพันธุ์ไทยเลยขึ้นง่าย นี่คือต้นที่สอง นี่ต้นที่สองนะคะ สูงเท่าไหนแล้ว ใกล้เท่าเอวละ นี่คือต้นที่สาม เห็นไหม นี่ก็คือความภาคภูมิใจต้นที่สี่ค่ะ นี่คือน้อง ต้นที่ห้า เห็นไหม สูงจากนี่ ก็บอกว่าถ้า น้องพลอยเขาไม่อยากได้ดินแล้วใช่ไหมเขาจะปูเป็นพื้นปูนอย่างเงี้ย แผ่นปูน ก็บอกให้เว้นที่ไว้หน่อย เพื่อที่ให้เขามีพื้นที่ดินใช่ไหมอยู่ แล้วตรงพวกนี้เบื่อหญ้าก็ไปปู ได้ จะได้เผื่อเก็บผลเขาไว้ทานรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะ นี่ก็คือต้นที่6และก็7ที่เราจะพาเขาไปอยู่บ้านใหม่ หลังเก่าด้วยนะ น้องเล็กสุดท้อง ก็เรียบร้อยแล้วทั้งหมดที่เราทานมาอะโวคาโดปลูกได้ทั้งหมด6ต้นค่ะ สายลักอะโวคาโดบาย